ก็ในวาระดิถีขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมคิดว่าหลายสิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็คลี่คลายตั้งแต่สถานการณ์โควิด แล้วก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการเมือง แม้จะยังไม่รุ่งเรืองเหมือนในอดีต แต่ว่าผมคิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุข แล้วก็มีความมุมานะในการทำงานนะครับ แล้วก็พบความสำเร็จมีความก้าวหน้าในในทุกๆเรื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราก็มีทั้งภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็น เอลนิโยหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ภาวะโลกร้อนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยการที่เราจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยการดูแลรักษาตัวเองให้ปลอดภัยให้มีความสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในห่วงสำคัญของปีใหม่เนี่ยนอกเหนือจากการที่เราจะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องพ่อแม่หรือพบปะสังสรรค์กันในหมู่มิตรสหายครอบครัวเนี่ยก็คือการที่รักษาวัฒนธรรมร่วมกันนะครับในความเป็นคนในชาติไทยนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่มีความรักสมัครสมานกันในความเป็นไทยเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นที่ต้องสื่อสาร ส่วนสุดท้ายคือเรื่องการเดินทาง ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากนะครับ เราประสบอุบัติเหตุเยอะมากเลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สังสรรค์กันแต่พอสมควรนะครับ แล้วก็ระมัดระวังอย่าให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะหลายครั้งที่เราเสียชีวิตหรือประสบเหตุ จากการเดินทางในช่วงปีใหม่ก็เยอะนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยและมีสวัสดิภาพ แล้วก็กลับมา รับปีใหม่ด้วยพรอันประเสริฐ แล้วก็มีความสุขใน ปีหน้ามากยิ่งขึ้น และผมเชื่อว่าทุกๆอย่างก็ จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านครับ